ไหนมานี่นี่ มา มาอันนี้ทางนี้ไปทางนี้ไปหาช่วยทางนี้ ไปทางนี้
เด็ดอะไรมา
ไม่ไม่ได้เด็ดเชอรี่
เดี๋ยวอย่าเข้าไปลูก
มามาทางนี้เดี๋ยวไปหาชวด
บ๊อบ ไป ทางนี้ลูกไป ไปนู้นเป็นต้นรถล้มๆไปล้มๆไป แม่มันอื้อ
แหมซันตาคลอสชุดนี้
ไป แม่มือเลอะ